I know you thought I sold my soul, but you never told me to my face. I just had to leave you cold to blow this shit away.
เรียกผมในคิวเฮ้ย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 ไปได้ ไอ้สัตว์เซเซเบเซสบีสบีซีโซ ฮะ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 ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์คุยสัตว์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 ไอ้สัตว์พงเล่นยากจังไอ้เหี้ย สวัสดีครับผมนายเคียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิ้นพันเฉยๆแล้วกลับมาอยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Attack On Titan Tribute Game นะครับหรือ Attack On Titan แบบ สามดี นะเป็นเกมที่ มีผู้คนเล่นมากมายก็ผมไม่ได้ cast เกมนี้มานานมากแล้วนะครับก็เนื่องจากวันนี้อยากมาเล่นว่างๆก็เห็นทุกคนถามถึงก็เลยมาทำคลิปนี้วันนี้เราจะมาสร้างตัวละครกันนะซึ่ง Mode สร้างตัวละครเนี่ยมีมานานแล้วแหละแล้วก็มี Mode สมัครสมาชิกด้วยนะครับผมซึ่งผมเคยสมัครแล้วแต่สมัครไม่เคยได้เลยไม่รู้ระบบเป็นเป็นเหียกแล้วตัวเงินตัวทองบ้านไหนนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบแน่ชัดดีนะฮะทำไมถึงสมัครไม่ได้ผมก็ไม่รู้ลองเป็นล้านรอบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครกันก่อนเลยกดที่ตรงนี้ครับอ่า character custom นะครับผม <laughs> วันนี้เป็นไรลิ้นพันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาสร้างตัวละครอ่ะก็เลือกเพศได้นะ male female นะฮะอ่าส่วน female นี่จะเหมือนแทนตัวเป็นแอนนี่นะครับอ่าเริ่มต้นนะส่วน male ก็เป็นอ่ารีไวนะรีโวยหัวไคนะฮะอ่า ก็เดี๋ยวเราจะสร้างตัวละครที่ โหดหน้าตาโหดโหดเลยเอาไว้สู้กับไททันไททันมันจะได้กลัวเราเออเข้าใจป่ะเออมันจะได้กลัวเราแม่งจะได้แบบไอสัตว์กลัวกูดิเฮียเออแม่งจะได้ไม่กล้าทำร้ายเราอะไรเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาเลือกทรงผมกันก่อนอันดับแรกเอ้ยไม่ใช่ตาเลือกตาก่อนอันดับแรกนะเดี๋ยวเลือกตาเป็นผัวยายนะต้องเลือกให้ดีนะไม่งั้นยายจะไม่ชอบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเลือกตาเอาตาแบบไหนดี ตาแบบธรรมดาก็ได้นะ เอามีแอบน่ารักนิดนึงนะหน้าเอาเป็นแบบไหน <laughs> มีหนวดด้วยนะ หนวดหนวดแบบหนวดจิ๋ม หนวดจิมิ เอาโอ้โหปากซะน่ารักเลยปากแมวโอ้โหยิ้มแฉ่งฟันใหญ่ฟัน <laughs> ฟันเดียวมีปากจุ๊บเงือเอานี่ดีกว่าปากโจ๊กเกอร์นะครับหรือเจฟเดอะคิลเลอร์นั่นเองน่าจะได้โหดหน่อยนะใส่แว่นเปล่า ไม่ใส่ดีกว่า ไม่เอาไม่เอาเปิดหน้าอย่างเงี้ยแหละเออแอปแบลปนความโหดเหี้ยมต่อไปมาเลือกทรงผมกันนะครับเอาแบบไหนดีเอา ponytail แบบอีกแบบหนึ่งดีกว่า นี่นี่ ponytail แบบนี้ ผมต้องสีอะไรผมผมทองเนี่ยเออผมทองนี่หมอยทอง <laughs> อ่านี่ก็เลือก skin นะผิวดำซะน่ากลัวเลยกูนึกว่าเงาะป่าเฮีย <laughs> เงาะป่าไฮน่าลอยได้ อ่าแล้วต่อมาไปครับเป็นชุดไหนเลือกชุดแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบโอ้โหแล้วแต่ละแบบก็คล้ายคลึงกันเหลือเกิน เอาอะไรดี จับขึงและดึงขนชุดไหนดีวะ อะไรเท่ๆดีวะ เดี๋ยวเราต้องดูก่อน ไหนไปดูชุดแรกกันดีกว่า ชุดศูนย์เป็นแบบนี้ ชุดนี้เป็นแบบนี้ชุดนี้เป็นแบบนี้เอาแบบมิคาสะดีกว่าเออ เฟี้ยวดี นะครับอยู่หน่วยสำรวจด้วย อืม และนี่คืออะไร อ๋อให้เลือกว่าจะมีไอ้นี่เปล่าเออใส่ไว้ผ้าคลุม เออเวลา Titan ดึงเนี่ยดึงผ้าคลุมเรา <laughs> อ่าแล้วก็มีเลือกอะไร เลือกหน่วยหรือเปล่าอันนี้ ดูกัน ใช่เลือกหน่วยหน่วยที่เป็นรูปดาบไขว้ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นอ่า เป็นหน่วยทหารฝึกหัดนะครับผม และนี่หน่วยดอกกุหลาบก็เป็นอ่าหน่วยเป็นเฝ้า เฝ้า หน้าเมืองอ่ะเออเฝ้าหน้าเมืองเฝ้าประตู อะไรแถวแถวหน้าเมืองเป็นตำรวจหน้าเมืองอะไรเงี้ยอ่า และรูปสัญลักษณ์ม้ายูนิคอร์นนะครับอ่ามิตรภาพคือเวทมนต์นี้ก็น่าเป็นหน่วยองครักษ์พิทักษ์อ่าพิทักษ์เอ้ยพิทักษ์อาราชานะครับผมแล้วก็รับคำสั่งจากอ่าหัวเมืองชั้นใน นะครับผม อ่าชั้นในนี่ก็เป็นชุดของ คนที่ใส่ไว้ด้านในและทุยไม่ใช่ รูปปีกนกครับอ่าจะเป็นสัญลักษณ์ของอ่าหน่วยสำรวจหน่วยเด่นประจำนี่นั่นเองนั้นเราเป็นหน่วยสำรวจละกันนะฮะอันนี้ก็มีให้เลือก skill นะ skill อะไรเนี่ย คืออะไรให้เลือกอะไร แก๊ส แก๊สเต็มร้อยนี่อ๋อ และ skill นี่ไงให้เลือกว่าเออจะใช้ skill เหมือนมิคาสะจะใช้ skill เหมือนรีไว ซาชาแดกแล้ววิ่งเร็วนะฮะแดกอย่างเดียวเลยอีนี่นะแจนแจน skill อะไร skill หลุดออกจาก Titan นะครับ แล้วก็มาโคร skill หลอกล่อนะครับ อามิน skill ทำให้ยักษ์ตลกอ่าเพนต้าเพตรานะเป็น skill หมุน มีกษะไม่มี skill เอเลนหรอแปลงร่างเป็น Titan นะอยากแปลงเอา skill อะไรดี รีไวหมุน อันนี้แดกวิ่งเร็ว แจนหลุด อันนี้เฮ้เย่เย่เย่เอาไว้ดีกันแฟน ดูดูท่า no way no way โอ้ยเพนต้านี่สับชึกเลยแต่ชอบท่าเพนต้านะ มิคาสะมันดูธรรมดาไปแค่ลงมาฟาดเงี้ยโง่ๆไอ้ควาย กูเอาเพนต้าแล้วกัน เพตราอ่ะเสร็จแล้วนะเราก็เลือกว่าจะอยู่ในเซตก่อนย้อมเซตหนึ่งเซตสองอะไรอย่างงี้แล้วก็กด save ไป save save มึงมึง save ได้แน่นอนใช่ไหม อ๋อเลือกเลือกสุ่มแบบให้เป็นแอนนี่เป็นเอเลนเป็นนู่นนั่นนี่ได้เออก็ดีเหมือนกันสร้างตัวแม่งอย่างนานอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเล่นกันเลยเราจะเล่นใน Mode multiplayer นะครับผมแล้วก็มีให้เลือกอ่ะ ยู เอส อี ยู อ่าอเมริกายุโรปเอเชีย Japan กูจำได้ว่า Japan ใกล้เอเชียมึงแต่มึงจะแบ่งแยกทำเหี้ยอะไรนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบ่งแยก <laughs> อ่าเลือกเอเชียไปครับผม แล้วเรามาเลือกด่านด้วยเอาด่านอะไรเดี๋ยว ดูก่อนมี Forest Toss สอง แอนนี่โอ้แอนนี่กูไม่อยากเจอเลยเฮียกูจำได้ อ่ามันมี Mode อะไรเนี่ย Forest สามแอนนี่ เอาในเมืองเดี๋ยว The City อ่ะ เออ The City ก็ได้ อันนี้ อ่ะเริ่มเล่นด้วยการกดเลขหนึ่งนะครับเพื่อเลือกตัวเราก็เลือกเซตหนึ่งไปเลยนะเลือกอ่า Mode ที พี เอส นะเป็น Mode ที่มองง่ายที่สุด นะครับและนี่ก็มีให้เลือกฝ่ายจะเป็น Titan หรือ Soldier เราแน่นอนเราเป็น Soldier you know know about Soldier แล้วตอนนี้เราต้องรอผู้เล่นเล่นให้เสร็จใช่ไหม อันนี้เป็น Mode ธรรมดาที่เราสามารถเลือกเป็นได้ทั้ง Titan ทั้งไอ้นี่ทั้ง Soldier ธรรมดาเรามาดูฝ่ายนี้ครับ โอ้โหฝ่ายม่วงน้ำเงินนะม่วงหลอยกำลังบินไปแล้วครับเราต้องบินตามครับโอ้มึงมึนเฮียอะไรครับโอ้จังหวะนี้ครับบินไปแล้วครับโอ้โหติดเสาติดหาติดโอ้โหปล่อยตดด้วยครับตดอย่างแรงโอ้โหกลับไปเติมแก๊สแน่นอนครับอย่างที่ผมรู้กันดี นี่ครับนี่คือจุดเติมแก๊สนะครับเติมฟรีไม่เสียตังค์นะครับผมโอ้โหแถมต้องเติมเองด้วยนะครับบริการตัวเองจริงๆนะครับแล้วเมื่อไหร่มึงจะตายกูจะได้เล่นมึงรีบๆตายดิมึงรู้ไหม Titan มันเยอะเฮ้ย Titan เหลือแค่สองตัวเองเหรอ โอ้แม่งเก่งเก่งกันไปแล้วเก่งเหนือคนละเล่นกันแค่หกคนมึงปราบ Titan ได้หมดเลย แสดงว่า Titan นี่ bot ทั้งนั้นเลยเปล่าวะ <laughs> หรือว่าเป็นผู้เล่น Titan มันจะมี Titan bot ด้วยนะมีผู้เล่นด้วย อ่าเพื่อกันแบบว่าผู้เล่นจะได้ไม่ต้องโดดเดี่ยวเดียวดายนะเวลาเลือกเป็นคน อ่ะ ตัดตามติดชีวิตมันโดยการกดหนึ่งก็ได้ มีกี่คนเหลือกี่คน อ๋อแล้วดูไอ้เหี้ยนี่เป็น <laughs> ตัวสั่นละลิกลิลีสงสัยกลัวจัดเนี่ยอ่ะก้าวไม่ออกไอสัตว์กลัว Titan ไอสัตว์เหี้ยไว้แตกแล้วมึง <laughs> ขี้ไหลแล้วมึงอ่ะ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 สั่นละลิกละลีอ่ะอ่ะเดินได้เดินไปแล้วทำใจแป๊บหนึ่งปล่อยตดแป๊บ กลัวจนตดแตก แล้วมึงปล่อยปล่อยอะไรดำๆหมอควยคู่ โอ้ยไม่กลัวด้วยเว้ยฆ่าได้เว้ยเจ๋งเจ๋งหล่อหล่อ ไอ้แจน ช่วยหัวแคนแจนหัวตืดอ่า โอ้บินขึ้นไปบินไปโอ้ ปล่อยตดตดทำให้บินได้นะวิทยาการใหม่นะครับ อ่าของไอรอนแมนนี่ใช้มือใช่ไหมใช้มือ ใช้มือในการดันหลังเออเพื่อให้มันพุ่งไปซึ่งตามหลักการจริงๆที่เขาสันนิษฐานว่าจริงๆแล้วมันต้องเอามือปล่อยลงพื้นเพื่อให้บิน <laughs> แต่เฮียที่ดันหลังแต่นี่ครับ พวกไทยพวกคนในเรื่อง Titan ครับเขาใช้ตดในการบินครับปล่อยไปด้านหลังเหมือนกันนะแต่ใช้ตูด ไอรอนแมนนะครับไปต่อ เมื่อไหร่มึงจะตายหาไปได้สักที รีบๆตายหาแล้วกูจะได้ จากโลกนี้แล้วมาเล่นกับมึงเนี่ยอ่าอ่า มึงเร็วๆดี เย่ เย่เอาเด้เอาดิมีคนไทยด้วยเอามีคนไทยด้วยไอสัตว์เอาเด้ รออะไรรออะไรเอาเด้เอาเด้จัดจัดเลย จัดเลย <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอสัตว์ แล้วเราเป็น guest นะเป็น guest โง่ๆนะยังไม่มี user นะเพราะสมัครไม่ได้ นะคนที่มี user ได้ได้ชื่อเท่ๆนะฮะอย่างนามิคาเซนะฮะอะไรของนายอ่าอะไรของนายโอ้ขอขอโทษครับพี่ ขอโทษครับพี่ มันมันไปหน่อย มันไปหน่อย <laughs> จุดใส่เลยเฮีย ยังเถื่อน ครับครับเลยครับนี่ ครับ นี่ ครับนี่มันแน่นนะ ปล่อย หลวมรวมบ้างก็ได้ รวมรวม โทษโทษโทษ ไอสัตว์ยังเกรียน โหดเกรียนนักเรียนไทย สู้ๆ ไอ้เหี้ยคุยแชทได้มันเขียนเนื้อเปิดไมค์ได้นี่เกรียนยิ่งกว่า ผมรู้เลยผมรู้เลย มึงจะบินไปไหนนักหนาเนี่ยไททันเหลือสองตัวมึงชนะเขาไม่ได้เหรอแล้วอยู่ไหนอีกสองตัวเนี่ย เงียบเลยเฮีย ไม่มีการตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก มึงเอาไททันไหนไปไหนหมดอะสรุปกูจะได้เล่นไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อบักบัก กำ กำค่าหมดแล้วแต่ไม่ จบ พลีชีพกดทีเพื่อ พลีชีพ เอ้ยพลีอย่างงี้สัตว์พลีชีพ เขียนผิดไอ้สัตว์ ดูบันเทิงอะไรเนี่ย มึงพลีชีพดิเฮียรอพ่องแต่ลิบินเหรอแล้ว มึงแต่ปล่อยตดไอ้เฮีย มึงรู้ไหมฉันบรรยากาศเหม็นตดมากเลยมึงทำลายโอโซนไอ้เหี้ย มึงรู้ไหมกดที โอ้ไอ้เหี้ยมึงกดทีดิ สัตว์ กดกูที สัตว์เอ้ย fuck เอ้ย fuck you เหี้ย fuck duck fuck dog fuck dick fuck crocodile เหี้ย fuck ทอง fuck บัว สัตว์ อ่าได้เล่นแล้ว เย้ ไปเลย เยี่ยมไปดิดูดูดูหน้าตัวละครเรา ซิซิบโซอ๋อ เจฟ the Killer อ๋ออ๋อมีทำท่ามีทำท่ามีเล่นท่าเล่นท่าอ้าวโหเกรซเก้าสี่หนึ่งเจ็ดสี่นะฮะโอ้โหเขาได้ kill Titan ไปเรียบร้อย อ่ะเราไป kill มันบ้าง คิวมันบ้างเอาดิเอาดิไม่ได้เล่นนานแล้วเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอ้าวเกือบเกือบไอ้สัตว์เกือบ มึงตายมึงตายนี่ไททันตัวแรกในรอบหลายล้านปีอยู่ไหนอยู่ไหน ไททันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฮะอยู่ไหนอู้บินบินบินทลาทลาเลลมบินล่องบินลอยบินทลาทลา บินล่องบินลอยเหือ เจ้าน้องน้อยคอยบินสู่เวหา ลองทลาเล่นลมตดบ้างเลย บินบินทลาทลาเย็ดลมบินลองบินลอยบินทลาทลาเดาลมบินล่องบินลอยเฮ้ยเฮ้ย อ่า human win โอ้ เย้กูฆ่าไปแค่ตัวเดียว <laughs> มาใหม่มาใหม่ลุยใหม่อืมจัดเต็มเต็ม steam ครับจังหวะนี้จังหวะนี้ครับโอ้โหบินอย่างรวดเร็วปล่อยตดด้วยอืมอลังการตดอย่างแรง บินไปบินไป เราจะเรียกว่าอะไรดีเจฟเจฟเจฟจัง เจฟ the Killer จัง <laughs> ดูปากของเขาสิ The Joker จัง อ่า The จังไร โอ้ยมึงฆ่ากันเร็วจังฝีมือมึงเล่นมาสิบปีแล้วไอ้สัตว์ กูจะเยอะไปไหน กูนี่กากหยังเขียดกูยังไม่บ่นเลย อ่าโอ้โหพุ่งแรงตดอืมพลังตดของเรานี่ไอรอนแมนจริง โอ้เอาไททันไอไททันเตี้ยกูเตี้ยมันอีกเฮีย ไททันเตี้ยเอ๊ะแต่ไททันเด็กโอ้น่ารักจุงเว้ยน่ารักจุงเว้ยโอ้ทุงไม่โดนไอ้หัวเอาเฮ้ยกูก็ยิงไม่โดนไอ้ควายไททันเด็กโอ้ยเอาเฮ้ยมึงไม่ตายได้วะ มึงไม่ตายได้ไงโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยพ่อมพ่อมอ๋อ ตูนระบมดูดูท่าบินท่าบินเอาหำหำกระแทกหำกระแทกลมเพื่อเพื่อการพุ่งตัว เฮ้ย ว่าด้วยความเกรียนอันไหนอีกตัวนึงอ่ะเฮ้ยนี่ไงมันส่งสัญญาณแล้วแสดงว่ามันเจอแล้ว เฮ้ยนั่นไงจริงด้วยเออเอาดิเอาดิเอาดิเออเย้ฮู้ human win เพื่อนเก่งเจงหรือว่าพอมันมันไม่มีคนเล่นเป็นไททันวะ หนึ่งดิ อ่ะไปลุยเพื่อนเพื่อนยาก Hey dude ลุย ซิสบโซสบีสบีซีโซ ฮฮฮฮอ๋อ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 โอ้ยติดเลยวะโอ้ยไททันหัวขาวดันเต้ ฉันโดนแฟบโดนเด้าจนตูดบานตูดของฉันทวารมันรูใหญ่รูบานล้วมอย่างนี้มันเข้าใจแล้วตูดบานอะ อะ What the fuck ทำไมเริ่มใหม่อืม กลุ่มหำที่ยาวและใหญ่ ใส่เข้าไปหยอดเข้าไป ถัดลงไปไม่หยุดยั้งเย็ดตูดของไททันจนตูดบานแค้นเพราะว่ามันขาพ่อแม่กู แล้วเมื่อไหร่กูจะได้ฆ่าบ้างเนี่ยยืนดูตัวละครล่างคลิปนี้ชื่อคลิปสร้างตัวละครเนี่ยยืนดูแค่ตัวละครก็พอนะความน่ารักของผู้หญิงที่ดูท่าทางจะก๊อปซาชามาเต็มๆนะครับ ซาชาอินี่บ้า นะครับ ไป เป็นหน่วยสำรวจต้องฆ่าไททันเก่งๆใช่ไหมโอ้ยอยู่งั้นเต็มเลย สร้างผลงานสร้างผลงานเอ๊ะแต่แม่งมีคนละไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งปล่อยตดเพื่อความเร็วบูบูไอ้ที่นี่ก็ปั่นที่อะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยอย่าแย่งกัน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  พุ่งออกไปพุ่งเออ <laughs> ไททันตัวที่สองในรอบปี อ่า เดี๋ยวนี้ skill มันโหลดเร็วนะด้วย พอใช้ปุ๊บมันโหลดหมุนอย่างไวแต่ก่อนนี่โหก็จะใช้ได้ทีหนึ่งมึงเอ้ยรอยันลูกกูเกิดไอ้เหี้ย What the fuck เลยมึงอ๋ออ๋อบินอ๋อควงพริ้วควงพริ้วเท่เท่อยู่ ก็ก็ใช้ได้นิดนึงก็ใช้ได้นิดนึงเฮ้ยอย่าอย่ากูรู้มึงคิดอะไรอยู่แหมทำหน้าหน้าตาจุดจุดโง่ อย่าคิดว่ากูเฮ้ยเฮ้ยอย่าคิดว่ากูไม่รู้ว่ามึงคิดอะไรอยู่ว่าเธอคิดอะไรอยู่ <laughs> ฮ่าฮ่าตายห่าต้องฟันหลังคอเท่านั้น หลังคอมันจะดำนะฮะต้องขัดหน่อยก็เลยไปเอามีดขัดคอให้มันนะครับไปเป็นคนไม่ดีไงชอบขัดคอนะเขาพูดอะไรอยู่ก็ขัดคอเขาตลอดนะครับคนละขัด อ่ะฮาคูนามาทาทา สนุกให้กันในสุขใจ เรื่องร้ายไม่เคยบี หนังโปเอวี ทัทูหัวนะ ทะลึ่งตลอดนะมึงไอ้แจนมันก็สั่นละลิกละลีอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย เหลือมึงคนเดียวเนี่ยสั่นหาพ่องอ่ะ โอ้ bye bye โอเค bye ก็ว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะถ้าเกิดอ่าใครคิดถึงนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคลิปไททันแต่นานๆอาจจะทีหนึ่งนะเพราะเกมมันเล่นแล้วก็เบื่อไวเหมือนกันนะครับแต่มันเล่นนานๆทีมันก็สนุกอะนะฮะเอออะไรทำนองเนี้ยนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากไม่ค่อยได้ลงคลิปก็ติดงานอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ต้องขอประทานอภัยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาเสมอนะครับดราม่าแป๊บหนึ่งนะครับอ่าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์อ่าฮะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะอืมบ๊ายบายครับ